เคยมีความคิดแบบนี้ไหมครับ หุ้นที่เราสนใจนั้นต้องขึ้นแน่ ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ต้องตกรถแน่นอน นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังตกหลุมพรางทางจิตวิทยาที่ร้ายกาจ คลิปนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 4 อคติทางความคิดที่พบบ่อยที่สุดในโลกการลงทุน พร้อมวิธีรับมือเพื่อไม่ให้คุณต้องตัดสินใจพลาดเพราะอารมณ์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือมองโลกผ่านตลาดหุ้น ตอนกับดักทางจิตวิทยาในโลกการลงทุน ทำความเข้าใจกับอคติทางความคิดว่าแต่อคติทางความคิดคืออะไร อคติทางความคิดคือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ ซึ่งทำให้เราตัดสินใจจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าถูกต้อง แทนที่จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการที่แท้จริง ซึ่งอคติเหล่านี้เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน ไม่เว้นแม้แต่นักลงทุนที่เก่งที่สุดในโลก กับดักที่ 1 confirmation bias เมื่อคุณเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่อยากจะเชื่อ อคตินี้ทำให้นักลงทุนมีแนวโน้มที่จะมองหาข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อที่มีอยู่แล้วของตัวเอง และเพิกเฉยต่อข้อมูลที่ขัดแย้ง เช่น เมื่อคุณซื้อหุ้นแล้ว คุณจะอ่านแต่บทวิเคราะห์ที่บอกว่าหุ้นตัวนี้ดี และจะหลีกเลี่ยงข่าวที่ไม่ดีต่างๆ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆครับ ตั้งคำถามกับตัวเอง และหาข้อมูลจากมุมมองที่แตกต่างอยู่เสมอ กับดักที่ 2 Fear of missing out กลัวตกรถจนต้องกระโดดตาม อคตินี้เกิดขึ้นเมื่อนักลงทุนเห็นราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และกลัวจะพลาดโอกาสทำกำไร จึงรีบตัดสินใจซื้อตามโดยไม่วิเคราะห์ปัจจัยต่างๆที่แท้จริงก่อน ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานหรือปัจจัยทางเทคนิค ซึ่งมักจะนำไปสู่การซื้อหุ้นที่ราคาสูงเกินไป และขาดทุนในที่สุด วิธีแก้ไข ให้พวกเราลงทุนตามแผนการลงทุนของตัวเอง ไม่ใช่ตามราคาในกระดาน กับดักที่ 3 Recency Bias และ Loss Aversion เมื่อความทรงจำล่าสุดทำร้ายคุณ Recency Bias คือการเชื่อว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้น จะยังคงเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต เช่น เชื่อว่าตลาดขาขึ้นจะไม่มีวันสิ้นสุด ส่วน loss aversion คือความกลัวที่จะขาดทุนมีมากกว่าความต้องการที่จะทำกำไร ซึ่งมักจะทำให้นักลงทุนถือหุ้นขาดทุนไว้นานเกินไป โดยหวังว่าราคาจะกลับมา วิธีแก้ไขคือการเก็บบันทึกการลงทุนและการตัดสินใจในอดีตจะช่วยให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาด เข้าใจตัวเองชนะในเกมการลงทุน การเอาชนะอคติทางความคิดไม่ได้หมายถึงการกำจัดมันให้หมดไป แต่คือการรับรู้ว่ามันมีอยู่และใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น การสร้างเช็คลิสต์ก่อนการลงทุน การมีวินัย การปรึกษานักลงทุนคนอื่นเพื่อรับฟังมุมมองที่แตกต่าง ซึ่งจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาว คุณเอาชนะอคติทางความเหล่านี้หรือยัง มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ